ทุกคนครับคลิปนี้เจ๋งสุดๆไปเลยครับเป็นระบบปิดเปิดปั๊มน้ำผ่านมือถือนะครับซึ่งเป็นผลงานการพัฒนาของช่างธนวัฒน์นะครับจากอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีครับนำเอาปั๊มน้ำหอยโข่ง บัสเลตโซลาร์เซลล์ขนาด 2 นิ้ว 1.5 แรงม้าใช้แผงโซลาร์เซลล์ 4 แผงครับปั๊มหอยโข่ง brushless โซลาร์เซลล์รุ่นนี้เป็นปั๊มหอยโข่ง brushless โซลาร์เซลล์สำเร็จรูปครับทำให้ติดตั้งง่ายครับทุกคนสามารถติดตั้งปั๊มรุ่นนี้ได้ด้วยตัวเองนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานการติดตั้งปั๊มหอยโข่ง brushless โซลาร์เซลล์รุ่นนี้กันเลยครับไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวปั๊มน้ำโซล่าเซลล์ยี่ห้อเฮนดูโร ท่อเข้าออก 2 นิ้ว 1.5 แรง ใช้แผง โพลีฮาล์ฟเซลล์จำนวน 4 แผง แผงละ 350 วัตต์ จาก AEC brand ของพี่หมีโซล่าเซลล์ครับผม เราติดตั้งเสร็จเดินท่อน้ำเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว ก็จะมาเปิด น้ำรดต้นไม้ดู ผมเดินท่อ 2 นิ้วมาแล้วก็ลดเป็น 1 นิ้วครับผม ต่อออกมาแค่ประมาณ 5 เมตร แล้วก็มาลดเป็น 1 นิ้ว แล้วก็ลากยาวไปจนสุดแปลง ตามคลองไปตรงริมคลองครับผมต้นไม้ปลูกอยู่ริมคลอง ยาวไปประมาณ 200 เมตร แล้วก็กลับมาอีก 200 เมตร คือวิ่งไปเส้นเดียวแล้วก็ไปแยกออกตรงนั้น แล้วก็จะอ้อมอีกทางหนึ่งเพราะว่าถนนริมคลองมี2ฝั่งก็ปลูกต้นไม้2ฝั่งก็จะไปวนแล้วก็กลับมาชนกัน ที่จุดนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดดูนะครับ ว่าแรงขนาดไหน ตอนที่เทสแบบไม่ได้ต่อ ท่อออกตรงนี้น้ำแรงมาก ผมใช้แบบระบบ สั่งปิดเปิดผ่านมือถือนะครับผม โดยใช้แอปตัวนี้ eWeLink ติดตั้งตู้ control ใช้ solar charger แล้วก็ ใช้แบตเตอรี่สำรองไฟไว้ 12 โวลต์ 20 แอมป์ แล้วก็ใช้รีเลย์เป็นตัวขับ solenoid valve ก็จะมี solenoid valve 2 นิ้วอยู่ 2 ตัว ผมจะแบ่งเป็นโซน โซนนี้ประมาณ 200 กว่าต้น แล้วก็โซนนี้อีก 200 กว่าต้น ในพื้นที่ 20 กว่าไร่ ผมใช้ 3 ชุดครับผม ชุดปั๊มน้ำโซล่าเซลล์ผมใช้ 3 ชุด เพราะมันจะมีต้นไม้ที่อยู่ในแปลงนาด้วยอีกฝั่งละ 300 ต้น แล้วก็บน ข้างหลังฝั่งนู้นอีก 200 กว่าต้น เราก็จะมาสั่งงาน ปิดเปิดน้ำผ่านโทรศัพท์ ตัวนี้ผมใช้เป็น แผง eWeLink 4 Channel แต่ผมต่อใช้งานแค่ 2 Channel ครับผม เพราะว่าผมแบ่งแค่ 2 โซน ถ้าเราจะเพิ่มอีกเราก็ พ่วงออกไปได้อีก 2 Channel อันนี้ก็คือประกอบเองนะครับ ใครสนใจก็สอบถามมาได้ สั่งเปิดเลยแล้วกัน นี่เสียงโซลินอยด์ทำงาน สักพักปั๊มก็จะทำงาน ไปแล้วครับผม ไอโซนใกล้ๆนี้ผมจะใส่เป็นหัวมินิสปริงเกิลเพราะว่าให้มันกระจายไปใส่ ตะไคร้ที่ผมปลูกไว้ริมสระตรงนี้ด้วย ส่วนตรงท้ายๆก็จะเป็นปีกผีเสื้อจะมีเฉพาะต้นไม้แต่ละต้น นี่นะครับน้ำแรงมากเลยครับ ร่วม300หัวได้ครับผม แล้วก็ตรงนี้จะแยก มาแล้วก็จะมีแยกย่อยอีกครับผมแยกย่อยมาฝั่งนี้มีตะไคร้แล้วก็ต้นไม้ตรงทางเดินเชื่อมระหว่างสระตรงนี้อีกนิดหน่อยก็เลยแยกมาตรงนี้อีกนิดหน่อยใช้ ท่อ PE เล็กลง เดี๋ยวเราจะเดินไปดูตรงท้ายๆกันนะครับว่าน้ำออกหรือเปล่า อันนี้ก็จะวนมาฝั่งนี้น้ำก็พุ่งแรงอยู่ครับเป็นมินิสปริงเกอร์ น้ำก็ยังไหลแรง ในพื้นที่ 25 ไร่ก็จะมีป่าอยู่ประมาณ 6-7 ไร่ แล้วก็มีพื้นที่นา แล้วก็ไถแล้วก็ปลูกต้นไม้ไปประมาณ 300 ต้น ที่นาก็จะมีอยู่2ฝั่ง ฝั่งทางทิศเหนือกับทิศใต้ ฝั่งทิศใต้จะปลูก 300 ประมาณ 310 ต้น ทิศเหนือนี่ประมาณ 300 ต้น ก็จะแบ่งโซน แต่ละโซนแยกกันไป อันนี้ครับน้ำก็ยังออกรัศมียังพุ่งไกลอยู่ครับ ใช้ท่อ PE 32 มิล เทียบกับ PVC ก็เท่ากับ 1 นิ้ว ลากยาว 200 เมตร เพราะว่า ท่อเส้นหนึ่งมันยาว 100 เมตร ผมใช้ไปทั้งหมด 4 ท่อน ไปกลับ ก็ประมาณ 400 เมตร อันนี้คือฝั่งขวาของถนนก็จะมีฝั่งซ้ายด้วย โซนนี้ก็จะเป็น หัวปีกผีเสื้อครับผมเพราะว่ามันต้นไม้แค่ต้นเดียวไม่ได้กระจายไปเผื่อต้นอื่นแต่มันก็ยังพุ่งแรงยังรัศมีก็ยังออกมาเป็นเมตรอยู่ครับ อันนี้ปั๊ม แฮนดูโร่ 1.5 แรง เข้า2นิ้วออก2นิ้ว เดินไกลมากเลยครับ เดินสายน้ำเดินสายท่อน้ำไกลน้ำก็ยังพุ่งแรงอยู่
สำหรับคนที่นะครับสนใจอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนของตัวปั๊มน้ำ brushless โซลาร์เซลล์รุ่นนี้นะครับก็เดี๋ยวสามารถโทรศัพท์มาหาทีมงานของพี่หมีโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0844441494 ครับหรือ add ไลน์หาทีมงานของพี่หมีได้นะครับที่ไลน์ ID @AEC brand นะครับเดี๋ยวพี่หมีจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ช่องรายละเอียดด้านล่างของคลิปนี้ครับสำหรับในวันนี้พี่หมีโซลาร์เซลล์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคนครับ